โรงเรียนบ้าน Cokdindaeng school เครือข่ายการศึกษาขั้นพื้นฐานที่ สิบเก้า ตำบลหนองหลวง อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสกลนครเขตสอง เปิดทำการเรียนการสอน ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่หนึ่ง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสามสิบห้า คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สิบห้า คน ภายใต้การบริหารงานโดย ท่านผู้อำนวยการ ดอกเตอร์วิจิตรา สำแดงไชย อัตลักษณ์ของโรงเรียน ยิ้มง่าย ไหว้สวย มีจิตสาธารณะ คำขวัญ มีน้ำใจ ใฝ่เรียนรู้ อยู่อย่างพอเพียง โรงเรียนบ้าน Cokdindaeng บริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม ตามหลักธรรมาภิบาล แบ่งโครงสร้างการบริหารงานออกเป็นสี่ฝ่าย คือ นางสาวสุวารีบัวผัน หัวหน้าฝ่ายบริหารวิชาการ นายสมปองอุดมลาภ หัวหน้าฝ่ายบริหารงานงบประมาณ นายปิยะสุวรรณเขต หัวหน้าฝ่ายบริหารงานทั่วไป และนางจิรนันท์เดชลาด หัวหน้าฝ่ายบริหารงานบุคคล การขับเคลื่อนการดำเนินงาน ตามนโยบายสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา โรงเรียนบ้าน Cokdindaeng ดำเนินงานตามโครงการสุขาดี มีความสุข เผยแพร่คลิป ติ๊กต็อก ประชาสัมพันธ์ให้นักเรียนตระหนักถึงความสำคัญของห้องน้ำในโรงเรียน ที่ต้องมีความสะอาด ปลอดภัย และเพียงพอต่อการใช้สอย โรงเรียนบ้าน Cokdindaeng ขับเคลื่อนการดำเนินงาน เพื่อให้เกิดภาพลักษณ์ สถานศึกษาไฉไล ปลอดภัย ใส่ใจคุณภาพ เรียนดี มีความสุข เพื่อให้ผู้ปกครองมีความพึงพอใจ และเกิดความเชื่อมั่น ต่อการบริหารจัดการของโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง คือ หนึ่ง บรรยากาศ ห้องเรียน โรงเรียน บริบททั่วไป สวยงาม สะอาด ถูกสุขลักษณะ มีแหล่งเรียนรู้ และเป็นองค์กรแห่งความสุข สอง ปลอดภัย มีความปลอดภัยจากโรคภัย อุบัติภัย ภัยจากบุคคล ภัยจากไซเบอร์ สาม คุณภาพผู้เรียน อ่านออก เขียนได้ คิดเลขเป็น มีทักษะชีวิต มีทักษะอาชีพ ทุกๆชั้นเรียน ขับเคลื่อนด้วยโครงงาน สี่ คุณลักษณะ นักเรียนโรงเรียนบ้าน Cokdindaeng มีวินัย มีความรับผิดชอบ และมีจิตอาสา คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย ห้า โอกาส นักเรียนโรงเรียนบ้าน Cokdindaeng ทุกคนจบการศึกษาและค้นพบตนเอง เพื่อความถนัด เพื่อศึกษาต่ออย่างมีเป้าหมาย ตามนโยบายของโรงเรียน คือ ไม่ทิ้งนักเรียนคนใดไว้ข้างหลัง มีการระดมทุนจากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ชุมชน และผู้ปกครองนักเรียน ด้านการปรับปรุงห้องเรียน เป็นห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ จัดซื้อคอมพิวเตอร์ พี ซี สเปคมาตรฐาน จำนวน สิบ เครื่อง เพื่อใช้ในการจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน ก่อสร้างหลังคาเครื่องเล่นสนามกลางแจ้ง อาคารอนุบาล ต่อเติมโรงจอดรถจักรยาน นักเรียนให้เพียงพอ การพัฒนาคุณภาพการศึกษา ตามประเด็นท้าทาย ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนบ้าน Cokdindaeng มีการพัฒนาและส่งเสริมนักเรียน ให้มีคุณลักษณะ ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนบ้าน Cokdindaeng ขับเคลื่อนด้วยกระบวนการ โรงเรียนคุณธรรมสพท ระดับ สาม ดาว คือ ซื่อสัตย์ มีวินัย และมีจิตอาสา และเข้ารับการประเมิน โรงเรียนส่งเสริมสุขภาพมาตรฐานสากล ผลงานดีเด่น ขับเคลื่อนตามประเด็นท้าทาย ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดังนี้ หนึ่ง โรงเรียนบ้าน Cokdindaeng ได้รับรางวัลชนะเลิศ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา เรื่อง ผลงานวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ด้านการนิเทศภายใน และผลงานการประกวดคลิปวิดีโอ ภายใต้หัวข้อ นิเทศดี มีความสุข สอง ประกาศสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เรื่อง ผลการคัดเลือกผลงานวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ด้านการนิเทศภายในสถานศึกษา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สาม เข้าร่วมกิจกรรมการแข่งขันทักษะวิชาการ งานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบสอง ระดับศูนย์เครือข่ายการศึกษาที่ สิบเก้า ในวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สิบห้า กิจกรรม ได้รับรางวัลชนะเลิศ เจ็ด กิจกรรม สี่ เข้าร่วมการแข่งขันศิลปะหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ เจ็ดสิบสอง ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ในวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน เจ็ด กิจกรรม ได้รับรางวัลชนะเลิศ สอง กิจกรรม คือ ร้อยมาลัยดอกไม้สด และงานบายศรีปากชาม ห้า ขอรับการประเมิน โรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ สาม ดาว ซึ่งได้รับการติดตาม ตรวจสอบคุณภาพจากเขตตรวจราชการที่ สิบเอ็ด เมื่อวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คณะครูและผู้บริหารโรงเรียนบ้าน Cokdindaeng มีความมุ่งมั่นที่จะยกระดับคุณภาพสถานศึกษา ให้เป็นสถานศึกษาไฉไล ปลอดภัย ใส่ใจคุณภาพ เรียนดี มีความสุขสืบไป